สวัสดีครับ พบกับหมอแพรพรหมยาหรือหมอแพรดูแลดวงแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หมอแพรก็จะมาพูดถึงพระสงฆ์นะครับ ที่หมอแพร มีความศรัทธาตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าคุณนอนะครับ ก็เดี๋ยวหมอแพรจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือ เอ่อเกี่ยวกับตั้งแต่สมัยเรียนเลยครับ แล้วก็หมอแพรก็ มีความฝัน ถึงพระรูปหนึ่งแล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธามากเช่นกันนะครับ แล้วก็พอเห็นเหรียญนะครับ ก็ ทำให้นึกถึงว่าคือ ท่านท่านรูปนี้เลยครับ เอ่อก็คือ จะเป็นเหรียญรุ่นโภคทรัพย์นะครับ ที่ผลิต เอ่อจัด สร้างขึ้นนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ ที่ อันนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเดี๋ยวหมอแพรจะให้ดู ถ่ายใกล้ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เล่าประวัติให้ฟังนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น เหรียญนะครับ เหรียญโภคทรัพย์นะครับ จะจัดทำมีสองขนาดนะครับ เป็นขนาดพิมพ์ใหญ่และขนาดพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้ของ หมอแพรก็จะเป็นขนาดพิมพ์เล็กนะครับ ซึ่งขนาดพิมพ์เล็กก็จะมีทั้งหมดสามเนื้อนะครับ ก็คือเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวโลหะนะครับ ก็สำหรับ เนื้อทองแดงจะไม่มีนะครับ ถ้าของ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็ น่าจะไม่ใช่ของแท้นะครับ ส่วนเหรียญนี้คือหมอแพรเนี่ยก็คือ ได้มาตั้งแต่ปี ที่จัดสร้างเลยนะครับ ที่วัดเทพศิรินทร์นะครับ อ่าครับ อ่าเดี๋ยวอธิบายนิดนึงก็คือ นี่นะครับ ก็ ด้านหลังก็จะเป็น ยันของเจ้าคุณนอเลยนะครับ ก็จะจัดทำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ชื่อทางชื่อเรียกของทางเจ้าคุณนอนะครับ ก็คือธรรมวิตโกนะครับ ก็ นี่นะครับ ส่วนส่วนเนื้อนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อนวโลหะ กะไหล่ทองนะครับ ก็ จะจะทำก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่จะทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ อ๋อ ก็ จะมีทั้งหมด สร้างไม่เยอะนะครับ สำหรับเนื้อที่เป็นทองนะครับ ของพิมพ์เล็กจะ จัดสร้างประมาณ สองร้อย เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อที่เป็น เนื้อเงินจะจัดสร้าง ห้าร้อย เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อนวโลหะจะมี สองหมื่นเหรียญนะครับ ก็ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นของ เอ่อเนื้อนวโลหะกระไหลทองก็จะมีน้อยนะครับก็จะแจกเฉพาะกรรมการ ของทางวัดนะครับ ซึ่งของ เอ่ออันนี้ก็คือ ได้มาแล้วก็ จัดเลี่ยมทองเอ่อเป็นทองเก่าเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็มูลค่าก็ มีมูลค่าสูงนะครับ ก็สำหรับ รุ่นของเหรียญนะครับโภคทรัพย์นี้ก็คือ เอ่อใครมีก็จะช่วยในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองนะครับ ก็ของ หอแพรก็ได้มาก็คือตั้ง ตั้งแต่เกิดเลยนะครับถ้าเหรียญนี้นะครับที่ได้เอ่อมี ไว้ในครอบครองนะครับแล้วก็ก็คือบูชามาตลอดนะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะ สวมไปไหนนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นทองทองเก่าทองสุกเลยนะครับ แล้วก็เหรียญก็จะมีความสมบูรณ์มากซึ่งตอนนี้ก็ จะหายากแล้วนะครับ จะหาเหรียญที่เป็น รุ่นนี้แล้วก็สภาพสมบูรณ์ขนาดนี้ครับ ค่อนข้างที่จะหายากมากแล้วครับ ใครที่ มีก็ สามารถเอามาลงมามาแชร์กันได้นะครับก็ ยินดีนะครับ อ่าครับ